สวัสดีคุณหมอที่รักทุกท่านนะคะ ก่อนอื่นในนามของแพทยสภาขอต้อนรับทุกคนเข้าเป็นสมาชิกของแพทยสภาด้วยความยินดีนะคะ คุณหมอเพิ่งจบใหม่แล้วเนี่ยนะคะ ความรู้ที่คุณหมอได้เรียนมาจากที่สถาบันการแพทย์ต่างๆเนี่ยก็คงมีอยู่เต็มเปี่ยม แต่คุณหมออาจจะยังขาดทักษะบางประการนะ อันนี้คุณหมออาจแสวงหาได้จากโรงพยาบาลต่างๆที่คุณหมอไปอยู่ ยังไงก็ตามนะคะก็ ขอให้กำลังใจนะคะ ในการทำงานของคุณหมอ เราจะเปลี่ยนสภาพจากการเป็นนักศึกษามาเป็นคุณหมอเองนี่มันอาจจะผิดแปลกไปบ้างนะคะ จากปกติ ก็อย่าท้อถอยนะคะ ต้องปฏิบัติตัวด้วยความ มีน้ำใจ มีจริยธรรมทางการแพทย์ของเราตามที่สมเด็จพระราชบิดาท่านได้มีพระราชดำรัสเอาไว้นะคะ คงจะเป็นลูกของพระราชบิดาที่ดี ขออวยพรให้ประสบความสุขความสำเร็จนะคะในชีวิตของการเป็นแพทย์ ขอให้โชคดีทุกคน มีอะไรก็ติดต่อได้ที่แพทยสภาค่ะ ขอบคุณค่ะ